สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรัก ที่หลายๆท่านรอคอยนะคะ บางท่านคิดว่าฉันจะได้ดอกไม้ช่อโตไหมนะ ช็อกโกแลตก้อนใหญ่ไหมนะ หรือว่าจะได้เงินปึกใหญ่ๆนะคะ หลายๆท่านก็คงลุ้นกันอยู่ แต่คลิปนี้นะคะไม่ต้องลุ้น เพราะว่าแม่ค้าจะมาหล่อช็อกโกแลตเป็นรูปหัวใจในแม่พิมพ์หัวใจของทางร้านเองนะคะ แล้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆด้วยเนาะ แม่พิมพ์ของทางร้านนะคะ นอกจากที่จะหล่องานเรซินได้แล้วนะ ก็ยังจะหล่อช็อกโกแลตเป็นพวกพิมพ์เกี่ยวกับอาหารได้ด้วย เนื่องจากเป็นแม่พิมพ์ food grade ค่ะ ก็คือไม่เป็นอันตรายต่อการรับประทานนะคะ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันเลย ช็อกโกแลตที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็คือช็อกโกแลต compound ค่ะ อันนี้แม่ค้าใช้ dark นะกับ white นี่ยี่ห้อทิวลิปนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ แม่พิมพ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นรูปหัวใจเนาะเข้ากับเทศกาล S012 ค่ะ S099 หัวใจฟัฟฟี่ แล้วก็ตัวนี้เลย ล็อกหัวใจเธอ S050 พิมพ์นี้นะคะ เป็นเกมนะ เหมาะมากสำหรับคนพิเศษที่ติดเกม S025 ค่ะ และถ้าลูกค้าคนไหนยังไม่มีคนรักเลยนะคะ
ต้องใช้พิมพ์นี้ ปืนพกหัวใจ S043 ยิงออกไปเป็นกระสุนแห่งความรักแหม รักคนนี้นะยิงปุ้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 งเลย
แม่ค้าจะทำทั้ง 5 แบบเลยนะคะ ไปดูวิธีการละลายช็อกโกแลตกันค่ะ ก่อนที่จะนำช็อกโกแลตไปละลายนะคะ ก็ต้องมาแบ่งช็อกโกแลตก่อนใส่ลงในชาม แก้วนี้นะ แท่งใหญ่มากค่ะ ถ้าให้ไปทางแท่งเนี้ย
จะบ่งบอกถึงรักเธอหมดหัวใจไหมนะ
ใหญ่เกินไป แบ่งหน่อย นี่ค่ะ อุ้ย เขียงแม่ค้ายังสีแดงเลยอ่ะ จะใช้สัก 2 แท่ง ก็แบ่งเลยค่ะ ไหนไหมคะ แอบชิม อร่อยอ่ะ <laughs> รอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มา ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ใช้ไม่หมดดีกว่ามั้ง เท่านี้ก็เยอะแล้วอะ เดี๋ยวเราจะใช้ไวท์ช็อกโกแลตอีก เอาเท่านี้นะคะ แบ่งสีขาวบ้างค่ะ ไวท์ช็อกโกแลต แบ่งเลย ชิมอ่ะ นะคะ ชิมอ่ะ ไวท์ช็อกโกแลตก็อร่อย นมอ่ะลูกค้า ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ จากนั้นเราหาหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็วางอ่างช็อกโกแลตลงไปแบบนี้เลย วิธีนี้เรียกว่าการตุ๋นช็อกโกแลตค่ะ แล้วเราก็จะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มละลายแล้วนะคะ นี่ ละลายหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาละลาย ไวท์ช็อกกันต่อนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลย ละลายช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาตักใส่ถุงบีบกันค่ะ ก็มาใส่ลงพิมพ์กันค่ะ จากนั้นก็เคาะค่ะ ตรงนี้ถ้ายังไม่เต็มก็สามารถเติมได้นะคะ ตรงไหนเลอะๆก็ ปาดออกนะคะ จากนั้นเราจะนำ น้องๆช็อกโกแลตของเราไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ เอาออกจากช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแล้วเนี่ย มาแกะกันเลยค่ะ แกะไปอยากกินไปอ่ะ ก็ค่อยๆนะคะลูกค้า เอาทุกมุมนะ ค่อยๆดันทุกมุม ฟึบ สวยงาม อันนี้แม่ค้า หล่อจากแม่พิมพ์ S116-P1 นะคะ จะมีลวดลายด้วยลูกค้าเห็นเปล่า น่ารักเลย ฟึบ นี่ เอาไปล็อกหัวใจใครดีอะลูกค้า ล็อกเสร็จให้กุญแจไปด้วย นี่ ไง น่ารักจังเลย น่ากินด้วยนะ ดี รักใครชอบใครนะคะ เอาไปยิงเลยกระสุนหัวใจ ปุ้ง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  อ๋อ แตกอ่ะลูกค้าเนี่ย ตรงนี้ต้องหล่อ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ต้องเทหนา หน่อย โอ้แม่ค้าเทบางไปเนาะ นี่เลยแตกเลย ปึ๊บ งั้นเอาออกไปเลย แอบกิน <laughs> เอาแบบโบโบก็ได้นี่ วงกรวง จิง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  คนรักติดเกมจัดไปเลยจ้า อุ้ย อีกหนึ่งชิ้น ลูกค้าสามารถที่จะตกแต่งตอนนี้ก็ได้นะคะ ตอนเขาแห้งแล้วเนี่ย จะเอาช็อกโกแลตสีขาวมาทามาแต้มอะไรก็ตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปหาแพ็กเกจสวยๆนะ เอามาใส่แล้วก็เอาไปมอบให้กับคนที่เรารักนะคะ ให้ช็อกโกแลตไปอาจจะได้อย่างอื่นกลับมาอย่างเช่นเงินใหญ่ๆ <laughs> อันนี้แม่ค้าก็ลุ้นอยู่นะ เนี่ยหลายรูปแบบเลย หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนบอก ฉันโสดอะ โสดมานานแล้วด้วย หรือว่าเพิ่งโสดนะคะ แม่ค้าแนะนำเลย ทานเองค่ะ ทานเองมอบความรักให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยทานเองเข้าไปเลย
ไม่มีใครแย่งเราอ่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยจริง <laughs> ยังไงนะคะก็ขอตัวไปรับประทานช็อกโกแลตสวยๆก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ